คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกับเซียนนอกอตคาอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม 2566 เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับไปกันในเวลาตี 3นะครับของค่ำคืนนี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับ เรามาดูฝั่งเจ้าบ้านครับ เจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ พาทีมบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 4 เกมนะครับ ความพร้อมของเกมนี้ครับก็คงจะไม่มีสโตนนะครับสโตนที่เจ็บหัวเข่านะฮะลงเล่นไม่ได้นะเป็นเกมที่ 3 แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นนะก็ขาดรูเบนดิอาสที่เจ็บอยู่ด้วยนะครับแล้วก็แฮมสตริง นี่ก็พักอยู่ก่อนแล้วนะ ยังเล่นไม่ได้นะครับการจัดทีมก็คงจะส่งแกนหลักอย่างมานูเอล อาคันจี้ครับและก็เควินเดอบรอย ส่งกองหน้าเข้าไปครับเออร์ลิงฮาลันครับคงจะต้องลงลุยล่าตะข่าย งานนี้เล่นในบ้านด้วยครับน่าจะจัดเต็มที่ครับเพื่อจะกู้ได้เมื่อครั้งที่แล้วครับบุกไป แพ้แมนยู <laughs> นะครับ งานนี้ คงต้องรอลุ้นกันหรือว่าคิดว่าน่าจะออกมาด้วยผล สนุกทุกที่ครับ มาดูฝั่งทีมเยือนครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ กุนซือนะครับอันโตนิโอคอนเต้ครับ นำทีมไปแพ้อาร์เซนอลครับ 0-2 ครับคาบ้านเลยนะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับสภาพทีมนั้นคงต้องรอเช็คอาการของโรดิโก้ เบนตังกูที่เจ็บขาหนีบครับค้างคามานานตั้งแต่ฟุตบอลโลกครับด้านอูโก้โยริสกัปตันทีมก็ที่เล่นเฟ้อฟ้าครับต่อเนื่องก็ยังลงได้เล่นต่อไปครับ การจัดทีมยังคงยึดทีมชุดหลักลงนะครับเช่นอลิเดอร์ปีแอร์มิลฮอยเบีย และแฮร์รี่เคนนะครับ ก็คงจะประมาณนี้ไปดูทัศนะฟันธงกันครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพิ่งจะแพ้มาครับแล้วเมื่อไรครับก็ตามที่พวกเขาแพ้นะครับมักจะระบายความอัดอั้นในเกมต่อไปที่เล่นในบ้านนะครับสเปอร์ครับช่วงหลังครับผลงานครับยังวูบหนักอยู่นะครับยังไม่คงเฟ้งคงวาสักเท่าไหร่ครับเกมรับก็มีปัญหานะครับเสียประตูง่ายๆนะครับของสเปอร์ นัดนี้ครับวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นการระบายของแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนครับน่าจะออกมาอย่างสนุกครับฟันธงทีเด็ดครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ สำหรับวันนี้เซียน น. เกาะตาข่ายก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ